พวกขยะวังแห่งวิญญาณ พวกเจ้าจะต้องตายที่นี่ในวันนี้
ทักษะระเบิดวิญญาณ
ซุนเอ๋อระวัง
ฮุนลีรีบหนี
ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน พวกเขาหนีไปยังขั้นที่สองแล้ว พวกเรารีบไล่ตามพวกเขากันเถอะ ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน เกิดอะไรขึ้น ข้าจะได้ช่วยโอนพลังฉีเข้าสู่ร่างกายของท่าน
ข้าเพิ่งผ่านวีรชน6ดาวมา เหมือนว่าการบ่มเพาะของข้านั้นจะยังไม่เสถียร
แต่ข้านั้นได้ใช้ทักษะระดับสวรรค์ในสถานการณ์บีบบังคับ ทำให้เกิดการย้อนกลับของพลังฉีในร่างกายของข้า
มันไม่มีประโยชน์ หากรักษาอาการบาดเจ็บของข้า เจ้าก็ต้อง
มันคืออะไรท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน รีบพูดสิ
มันต้องใช้จูบจากซุนเอ๋อ
ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน เจ้าบ้า สองคนนั้นจากตระกูลวิญญาณจะต้องตาย มิฉะนั้นจะมีปัญหาไม่รู้จบ
แล้วพูดถูกต้อง ข้าจะกินยาเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของข้า และไปไล่ล่าเจ้าพวกนั้นในตอนนี้ ข้านั้นเผลอทำเรื่องตลกกับซุนเอ๋อโดยบังเอิญอย่าโกรธข้าเลยนะ
ขั้นที่สอง นี่คือขั้นที่สองของสุสานสวรรค์อย่างนั้นหรือ ขั้นที่สองนั้นมีขนาดเล็กกว่าขั้นที่หนึ่งอย่างมาก แต่วิญญาณอสูรนั้นอย่างน้อยก็ระดับ5ดาววีรชนขึ้นไป ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยนควรระวัง
แปลกจัง ทำไมข้าได้กลิ่นเลือด มันมีบางอย่างผิดปกติ5ดาว 6ดาว และ7ดาว ระดับวีรชน มันมีมากมาย คราบเลือดบนพื้น มันต้องเป็นฝีมือของตระกูลวิญญาณอย่างแน่ พวกมันต้องการล่อวิญญาณระดับสูงมาโจมตีเรา ช่างไรยังอาย
ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน เราต้องรีบเอาชนะเจ้าพวกนี้ให้ได้อย่างรวดเร็ว ไปเอาเพลิงคลื่นสึนามิ
เอาละ พวกเราต้องรีบจัดการมันให้ได้ก่อน ก่อนที่พวกมันจะหนีไปไกล เจ้าพวกวังแห่งวิญญาณช่างไร้ยางอาย มันทำให้พวกเราล่าช้าอีกครั้ง เรากำลังสูญเสียเส้นทางในการตามหาตระกูลวิญญาณ
คนจากตระกูลวิญญาณนั้นมีไหวพริบ พวกเขามักจะซ่อนตัวและหาโอกาสตอบโต้
อย่างไรก็ตาม พวกเราจะเก็บสะสมแกนพลังงาน เฉพาะเมื่อเจ้าได้แข็งแกร่งมากพอ เจ้าจะสามารถจัดการอันตรายได้อย่างง่ายดาย
ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยนพูดถูกต้อง
10 วันต่อมา
ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยนระวัง
เฮ้ยผู้ชายคนนี้
เจ้าเด็กตัวน้อย เจ้ากล้ามารบกวนเทพผู้นี้อย่างนั้นหรือ
หืม มันพูดได้อย่างนั้นเหรอ แม้ว่าจะค่อนข้างไม่ชัด อสูรวิญญาณ9ดาวยังคงครอบครองส่วนหนึ่งของปัญญาแห่งวิญญาณ ดังนั้นจึงสามารถพูดได้ ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน ตอนนี้ท่านลังเลที่จะท้าทายอสูรวิญญาณระดับ9ดาวหรือไม่ ข้าทำได้สำหรับซุนเอ๋อแล้ว ข้ามีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุง มันไม่มีประโยชน์แล้วที่จะดูดซับแกนพลังงานระดับต่ำ แกนพลังงานของอสูรวิญญาณตนนี้น่าจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะนี่คือเหตุผลว่าทำไม และแข็งแกร่งยิ่งขึ้น
ตาย ขวนแยกสวน
รีบแยกตัวออกมาเร็ว ดี งั้นข้าจะใช้อีกหนึ่งการโจมตีของข้า ฝ่ามือผนึกภูผา และลองสิ่งนี้ด้วย ฝ่ามือผนึกวาลี เจ้านั้นต้องตายแล้ว
อ้า
ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้จะมีสติปัญญาอย่างจำกัดนะ และสัญชาตญาณในการต่อสู้ของเขานั้นไม่มีอยู่จริง ไม่ เขากำลังจะระเบิดตัวเอง ซุนเอ๋อ ระวัง ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน ท่านอยู่ที่ไหน <coughs> ข้าไม่เป็นไร เป็นแค่รอยถลอกเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร อ่ะ ฮ่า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 ในที่สุดข้าก็ได้พบเจ้าแล้ว ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน
คุณหนู เจ้าจะผ่านทางนี้ไปไม่ได้ คราวนี้เจ้าตายแล้วเสี่ยวเยี่ยน
อ้าในที่สุดปลาทั้งสองตัวก็กัดเหยื่อจนได้ ตอนนี้พวกเจ้าอยู่ที่นี่แล้ว อย่าคิดแม้แต่จะหนีจากไป
พวกเจ้าช่างเจ้าเล่ห์มาก แกล้งทำเป็นบาดเจ็บเพื่อวัตถุประสงค์แบบนี้นี่เองสินะ
ในการเป็นนักล่านั้น เจ้าเองก็ต้องเป็นเหยื่อของคนอื่นเช่นกัน ถ้าข้าไม่ใช้วิธีนี้ จะมีงูสองตัวนี้โผล่ออกมาจากรูหรือเปล่าล่ะ
สัญลักษณ์วิญญาณ โซ่เปลวเพลิงวิญญาณ